ไม่ท้อคนล้อไม่เหนื่อยรุ่นนี้เลยครับ Chevrolet Trailblazer ครับวันนี้ภารกิจของพี่เอ็มนะครับก็คือซื้อรถเข้าใหม่ได้หนึ่งคันแต่ว่าพี่ชายของพี่เอ็มนะครับเขาจะเอารถคันนี้ไปขายที่กรุงเทพมหานครพี่เอ็มก็จะนำรถคันนี้ขึ้นไปส่งให้กับพี่ชายที่น่ารักนะครับนั่นก็คือพี่ตั้มนั่นเองถือโอกาสรีวิวรถคันนี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยเลยละกันเผื่อใครอยากจะได้แบบ Fortuner Pajero เอ่อ Everest นะครับก็อาจจะมีรุ่นนี้เป็นทางเลือกแต่อย่างที่บอกตอนต้นคนใช้ไม่ท้อคนล้อไม่เหนื่อยรถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ตลาดยอดนิยมแต่มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแน่นอนถ้าใครสนใจหารถทรงนี้รถตรวจการเจ็ดที่นั่งสูงๆใหญ่ๆแบบนี้ไว้ใช้งานในราคาประหยัดต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาประหยัดมาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองแต่จะได้รถที่ดีหรือเปล่าเราต้องไปตรวจต้องไปดูรถให้ละเอียดด้วยนะครับ ครับอย่างที่บอกคือรถคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาก็มาตรวจดูกันก่อนตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วปัจจุบันเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตรนะครับเอ้ยเลขไมล์น้อยนะแท้ป่ะวะเดี๋ยวมาเช็คกันดูนะกด auto ไปรุ่นนี้แอร์ auto ด้วยไอ้ยะดูเห็นไหมดูเห็นไหมอ๋ออ๋อลมแอร์มันจะเพิ่มเองนะครับอ่าถ้างั้นเราลดนิดนึงนะครับเสียงแม่งรำคาญนะอ่าเสียงมันดังไปลดลมแอร์หน่อยอ่ะมาดูประวัติการใช้งานรถคันนี้นะครับที่พี่เอ็มเปิดดูโอ้ยใสๆนะครับเข้าเช็คปีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับเฮ้ยเช็คล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนหกปีสองพันยี่สิบสามเฮ้ยเมื่อต้นเดือนนี้เองต้นเดือนนี้เองเข้าเช็คที่เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับตอนนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโอเคไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายากนะรถที่มันเข้าศูนย์ตลอดอย่างเงี้ยหายาก VIN card นี่อยู่ครบเลยคู่มือนะครับไมล์ลิงก์หน้าจอมัลติมีเดียตัวนี้ก็อยู่นะคู่มือการใช้งานรถอยู่ book service อยู่อ่าถึงแม้ว่าเชฟโรเลตเขาจะไม่ได้มีโรงงานผลิตแล้วในเมืองไทยก็ตามเหอะแต่รถแม่งคุณสมบัติแม่งโคตรดีงามนะครับแล้วก็มาดูเล่มทะเบียนชุดโอนอ่ามาครบมาครบจ้ะ ผมขออนุญาตปิดรายละเอียดลูกค้านิดนึงนะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับรถคันนี้นะครับเอ่อต่อคศสองพันสิบสามแต่ถ้าดูตามรหัสตัวถังนะครับมันจะมีศูนย์ อี เอช นับกันดีๆนะครับ บี เอช คือ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซี เอช คือ สองพันสิบสอง นะครับ ดี เอช คือ สองพันสิบสาม นะครับ อี เอช จริงๆโมเดลนี้เป็นโมเดล year สิบสี่ นะครับแต่เขาต่อ สองพันสิบสาม น่าจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างแต่เป็นโมเดลปี สองพันสิบสี่ มาจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า โอเคป่ะเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี โฟร์วินด้วยเฮ้ยเออ โฟร์วินด้วยลำดับที่หนึ่งนะครับเป็นชื่อเจ้าของเลยโดยตรงนะครับก็คือคุณคนนี้นะลำดับที่หนึ่งวันที่จดทะเบียนน่ะก็ สิบสาม มกราคม ห้าแปด นะครับตรงกับวันที่จดทะเบียนเลยที่ครอบครองรถ สิบสาม มกราคม ห้าแปด ฉะนั้นลำดับที่หนึ่งซื้อสดออกห้างป้ายแดงมือเดียวไม่แท้ใสๆแบบนี้โอ้โหแม่งโคตรแจ่มซื้อสดนะครับมือเดียวห้างป้ายแดงไม่แท้นะครับการันตีเช็คทุกอย่างให้หมดแล้วนี่แม่งโคตรใสอ่ะอันเราจะขับรถทางไกลเดี๋ยวเราอาจจะต้องเจอด่านใช่ไหมเราต้องตรวจเช็คก่อนภาษีพรบยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยวโดนตำรวจจับนะครับพรบนะครับพรบจะหมดอ่าสิบสามเดือนหนึ่งปีหน้ารอดรอดนะครับเดี๋ยวไปดูภาษีกันนิดนึงภาษีเมื่อไหร่เอ่ย ครับภาษีก็ สิบสาม มกราคมหกเจ็ดอรอดนะครับ เข้าได้ทุกด่าน ตำรวจไม่จับแน่นอนนะครับ เดือนนี้มิถุนาเอง รอด รอดนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็มาดู เรื่องของเอกสารเพิ่มเติมนิดนึง รถคันนี้ประวัติดีไหม ตรวจสอบจากเอกสารได้นะ ประกันภัยหมด สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ อ่า ปี หกหก ยังไม่หมดนะครับ ประกันภัยนี่เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยอ่ะ โอ้ยย่า ชั้นหนึ่งด้วย ดูดีๆนะ จริงๆเบี้ยรุ่นเนี้ย สองหมื่นห้าพัน นะครับ เบี้ย สองหมื่นห้าพัน นะ แต่ว่านะครับ มีประวัติดี หมื่นสี่พัน อ่า แล้วก็ได้ส่วนลดอื่นๆอีก เจ็ดร้อยสิบห้า ลูกค้าชั้นดี ได้ส่วนลดไป หมื่นห้าพัน นะครับ จ่ายค่าเบี้ยจริง หมื่นสี่พัน แสดงว่านะครับ แสดงว่ารถคันนี้เนี่ย แทบจะไม่เคลมเลย ถ้าเคลมเนี่ยต้องโดนเบี้ยเพิ่ม ไม่ได้ประวัติดี แต่อันนี้ได้ประวัติดีด้วย ดูดิ ประวัติดีตั้ง หมื่นสี่พัน อุ้ยโคตรแจ่ม รถแม่งมือเดียวด้วย เข้าศูนย์ตลอดด้วย โอ้โห ตัวถังรถคันนี้นะครับ เอ็ม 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 หนึ่งหก เอ้ย หนึ่งห้าหก เอ็ม เค ศูนย์ อี เอช หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้า ไปดูกันนิดนึง หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้า ต้องทองต้องทอง มันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะตรงชัดซีนะครับ แน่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  เออ ใช้ได้ใช้ได้ ตรงเป๊ะ ช่วงล่างไม่มีสนิมผุพังนะครับ ช่วงล่างยังใสๆอยู่นะครับ ไม่มีสนิมผุพัง ท่อไอเสียยังสวยนะครับ อ่า ไม่มีเยิ้มหยดย้อย เดี๋ยวครับทางไกลยังมุดดูสักนิดหนึ่ง ไม่มีน้ำมันรั่วซึม ไม่มีเยิ้มหยดย้อยนะครับ ริ้วรอยภายนอกมีบ้าง มีบ้างเล็กน้อยนะครับ รถใช้งานแน่ไม่ได้ซื้อมาจอดซื้อมาขับ มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เฉียวๆถักๆ ริ้วๆรอยๆ เล็กๆน้อยๆ โอ้ย รถสายลุย ไม่ได้มาจอดบนพรมในห้องแอร์นะครับ อ่า ริ้วรอยมีบ้าง แต่ไม่มีบุบ ไม่มีแหกนะครับ อ่า มีสะกงสะเก็ดเล็กๆน้อยๆน่ะ จุดๆเล็กๆน้อยๆ ขูดๆขีดๆ กิ่งมงกิ่งไม้อะไรพวกนี้ มีบ้าง ไฟท้ายสวยไม่แตกนะครับ ไม่มีอะไรเนี่ย โดยรวมรถก็สภาพโอเค แอล ที แซด รุ่นท็อป ท็อปนะฮะ ท็อป โฟร์วินด้วยนะครับ โดยรวมโอเคนะครับ ล้อยางเป็นไงบ้าง พร้อมขับไหม โอ้โห ยางดอกหนา ยางดอกอย่างหนา นะครับ เออ อ่า ดูปียางนิดนึง เฮ้ย ยางปียี่สิบสาม เฮ้ย ลูกค้าดูแลรถโคตรดีเลย เพิ่งเปลี่ยนยางมาด้วยเนี่ย ศูนย์ห้ายี่สิบสาม ยางปีนี้เลย จานเบรกนะครับ รุ่นนี้ดิสเบรกสี่ล้อด้วย เบรกกึบๆนะครับ จานเบรกเรียบกริบนะครับ ผ้าเบรกยังหนา ถ้ามองด้วยตาจะเห็นเลยว่ายังหนานะครับ จานเบรกเรียบกริบ เรียบกริบนะครับ อย่างนี้สบายใจ ถ้าผมขับทางไกลขึ้นไปกรุงเทพ รับรองไม่กินข้าวลิง จานเบรกหนาเตอะ หนาเตอะนะครับ โอเค พร้อม พร้อมขับขี่ได้นะครับ เดี๋ยวดูระบบไฟกันนิดนึงนะครับ ไฟได้ไหม เผื่อไปถึงกรุงเทพแล้วมันค่ำเครื่มอ่ะ เปิดไฟตรงนี้นะ ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับ นี่มีหรี่เรือนไมล์ด้วยนะครับ แล้วก็มีปรับระดับไฟหน้าด้วยเผื่อด้านหลังนะครับ ทุกหนักแล้วไฟยางตาเนี่ยปรับระดับกดไฟหน้าลงมาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เช็คระบบไฟนิดนึงว่าติดหมดไหมนะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางไกลเอาให้ชัดนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวแล้วเพื่อนไม่รู้ซวยซวยเลย ถ้าเปิดไฟเลี้ยวแล้วเพื่อนไม่เห็น อ่ะติดหมดนะครับ อ่ะไฟติด นะครับ ไฟท้ายติดไหม ได้ถึงกรุงเทพข้ามๆต้องเช็คก่อน ตัดหมอกหลังติด ตัดหมอกหน้าติดทุกอย่างติดหมด โอเคตัวไฟใช้ได้นะครับ test ปัดน้ำฝนนิดนึง แต่เตอดังไหม เอ้า อ่ะปัดน้ำฝนหน่อย อ่ะปัดหน้าโอเค เออปัดดีปัดเกลี้ยงนะ เออใบปัดดี คือถ้าสัมผัสอย่างเงี้ย จะรู้เลยว่าลูกค้าเขาดูแลค่อนข้างดีนะ เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างอย่างที่เห็นนะครับ ทุกอย่างมันทำงานได้ดีดีหมดเลยอะนะครับ อ่ะดูด้านหลังนิดนึงเออ อ่ะน้ำฉีดกระจกหลังไม่ออก รูอาจจะตัน เดี๋ยวค่อยไปทะแยงดูแทงดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่น้ำฉีดกระจกหน้าออก อ่ะโอเค เคลียร์ อย่างนี้ก็พอสบายใจได้นะครับ โอเค ปิดไฟหน้าก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับ แต่ดังไหม อ่าแต่ดังแต่ดังนะครับ อันนี้เราขับสองเดี๋ยว ผมไม่มีเวลาลองขับสี่ให้นะ เดี๋ยวขับสี่เดี๋ยวค่อยไปหาเวลาลองอีกทีหนึ่ง เฮ้ย อ่าใช้ได้ใช้ได้ อ๋อมีไฟไฟส่องแผนที่มีที่เก็บแว่นตาอู้ตอนสองก็มี ไฟนะครับ เปิดแอร์หน่อยดีกว่าเฮ้ย โอ้ยครับ อ่ะยังไม่ได้เปิดแอร์หลังดีกว่าแอร์หลังแอร์หลังนี่แอร์หลังอยู่ตรงนี้นะครับ rear เอ ซี กดปึ๊บ อ่าช่วยระบายความร้อนนิดนึงนะครับรถมันใหญ่รถมันใหญ่อ่ะแล้วก็เปิดแอร์หลังตรงนี้ได้มีแอร์ออกเฮ้ยมีแอร์หลังคาสามตอนเลยถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ที่นั่งตอนหลังก็ค่อนข้างกว้างเลย นะครับ อันนี้แวะแวะไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วดีกว่านะ นี่เบาะแถวสองพับเด้งได้นะครับแต่ติดกระเป๋าเดินทางผมนะครับจริงๆมันต้องเด้งมาตรงนี้แล้วก็เวลาขึ้นลงรถก็น่าจะทำได้สะดวกนะครับมีที่วางของให้มีที่วางแก้วให้ตอนสามนะครับที่วางแก้วให้ทุกจุดเลยแล้วก็ด้านหลังก็มีไฟมีไฟทุกตอนนะครับ มีไฟทุกตอนมีช่องแอร์ทุกตอนอันนี้เรื่องของความอเนกประสงค์ใช้งานได้จริงเนี่ยผมมองว่ามันโอเคมากๆเลยนะเออได้ได้ทุกตอนอ่ะเขาพูดง่ายๆนะครับ พับเบาะได้ด้วยโอ้ยมีขอแขวนของให้ด้วยนะครับเผื่อเรานั่งไว้แล้วเราอยากจะแขวนอะไรไว้ก็แขวนได้มีขอแขวนของให้ด้วยนะถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ดูท้ายกันนิดนึงดิเปิดท้ายเฮ้ยมีกล้องมองหลังด้วยเวลาเข้าเกียร์ถอย อืม นี่ที่เก็บของด้านท้ายก็เรียบร้อยดีนะครับอันนี้ก็คือเครื่องมือแม่แรงอะไรพวกนี้นะครับแม่แรงเครื่องมือแม่แรงเครื่องมือครบ มันเป็นรถที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะผมมองว่าคือแบบว่าของมาครบของมาครบ ทุก service คู่มืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมาครบอันนี้พอดีมือเดียวนะต้องเข้าใจมือเดียวก็คือ แม่งลำบากนะครับมีไฟสองด้านท้ายให้สองจุดมีตะขอไว้รัดของได้มี power outlet ท้ายรถชาร์จไฟเออดีคนนั่งตอนสามนะเสียบชาร์จไฟเล่นมือถือตรงนี้ได้เฮ้ยมันมันโอเคมันมันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีที่เก็บของของเปียกๆเนี่ยวางตรงนี้ได้ได้ไม่เลอะพรมเนาะเออ แล้วก็ตรงนี้วางของได้หน่อยเฮ้ยโอเคนะถือว่า อเนกประสงค์นะครับพับเบาะอืมพับได้เว้ยพับพับได้โอเคแจ่มแจ่มเลยครับแจ่มพูดจริงๆเอาไปใช้เนี่ยสี่ โอ้ยมีไฟตรงนี้ด้วยอ่ะ <laughs> แม่งดีว่ะคือตอนคืนเปิดฝาท้ายนี่ไม่มืดนะมีไฟทุกจุด เฮ้ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ยึดติดเรื่องแบรนด์นะคือใครชอบ Toyota นะครับ Isuzu Ford หรือว่า Mitsu เนี่ยคือใครชอบประมาณว่า Pajero Everest Mu X Fortuner เนี่ยก็แล้วแต่แต่คุณลองไปดูราคาดูนะครับว่าราคารถพวกนั้นราคาเท่าไหร่แต่คันเนี้ย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า โมเดลโมเดลการผลิตปี สิบสี่จุดสิบห้า คุณลองไปดูรถยี่ห้ออื่นดูนะครับว่าเท่าไหร่คุณบอกว่าเชฟไม่ใช่เป็นเป็นแบรนด์ตลาดใช่ไหม ก็ข้อดีนะครับราคามันถูก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณไปดูรถยี่ห้ออื่นๆที่ผมพูดมานะครับมันแพงกว่าสาม สามแสนแน่นอนแพงกว่ากัน สามแสน แน่นอน สองแสน สามแสน บาทแพงกว่าต้องมี แล้วไม่รู้ได้สภาพดีหรือเปล่าแต่คันนี้รถมือเดียวซื้อสดออกห้างป้ายแดงเข้าศูนย์ครบทุกระยะบอดี้เดิมๆมีริ้วรอยบ้างมันก็เล็กน้อยนะผมว่า ประกันภัยชั้นหนึ่งทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีสิบห้าจนถึงปีนี้ เจ็ดแปด ปีเนี่ยไหมเออส่วนรถประวัติดีได้ หมื่นสี่พัน โอ้โหรถแม่งกิฟไม่รู้จะกิฟยังไงแล้วภาษีก็หมดปีหน้ามกรายางแม่งก็ใหม่อ่ะเพิ่งเปลี่ยนอ่ะยางปีนี้ปีสองพันยี่สิบสาม สภาพภายในนี่ก็แบบเอาสวยๆเงี้ยเออพวงมาลัยแม่งก็ไม่ยับไม่ล้มอันนี้เพิ่งรับมายังไม่ได้แบบทำความสะอาดอะไรเลยนะเว้ยเบาะเนี่ยเดี๋ยวไปฟอกฟอกแล้วมันจะขาวมันจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวพี่ตั้มเขาก็จะไปพ่นกันสนิมนะสปาซักเบาะฟอกผมนี่ผ้าหลังคานี่ยังสวยไม่มีห้อยไม่มีย้วยไม่สกปรกโสโครกนะครับแต่ส่วนสภาพภายนอกริ้วรอยคือมันใช้งานเป็นเรื่องปกติเว้ยและอันเนี้ยได้โฟวินรุ่นท็อปด้วยนึกออกไหมหน้าจอไมลิงนี่นี่เบาะเบาะเบาะไฟฟ้านะครับขอโทษเบาะไฟฟ้านะครับไม่ได้ไก่กาอะไรเล่นะปรับกงเอ็นอะไรพวกนี้ไฟฟ้าหมดนะฮะ เออ คุณลองดูแล้วกัน รถคุณสมบัติแบบ top top พร้อมๆขับสี่แบบนี้ตามที่ผมว่าไปนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมันเป็นทางเลือกให้สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ยึดติดในเรื่องของแบรนด์นะครับมันไม่ยอดนิยมจริงแต่ราคามันถูกกว่าตลาด สองสาม แสนบาทขึ้นไปแล้วได้รถสภาพสดๆดีๆอย่างเงี้ยคุณใช้ไปคุณไม่ต้องกลัวราคาตกหรอกเพราะอันเนี้ยออกห้างป้ายแดงมันตกล้านล้านห้าโดยประมาณนะล้านสี่ปลายๆล้านห้าอย่างเงี้ยแล้วคุณซื้อได้แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมันประหยัดไปล้านต้นๆแล้วอ่ะเออเอาอะไรอีกแล้วได้รถคุณภาพอย่างที่ผมพูดนึกออกไหมลองดูเผื่อเป็นทางเลือกนะครับยี่ห้อตลาดก็ดีถ้าคุณชอบยี่ห้อตลาดก็ไปซื้อตลาดนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสแต่ทำหาความคุ้มค่าผมมองว่าคันนี้เป็นคันหนึ่งเลยที่น่าใช้ลองดูถ้าสนใจทักมาเดี๋ยวให้ไปคุยกับพี่ตั้มโดยตรงพี่ตั้มเป็นพี่ชายผมพี่ชายผมเองนะครับเดี๋ยวให้คุยกับเขาโดยตรงนะครับไปซื้อกับเขาไม่ต้องซื้อกับผมแต่พอดีผมก็ฝากพี่ตั้มซื้อรถคันหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอารถคันนั้นที่พี่ตั้มนึกออกไหมแล้วพี่ตั้มก็ฝากผมซื้อรถคันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมเอาคันนี้ขึ้นไปส่งโอเคไหม ดังนั้นถ้าสนใจคันนี้นะครับไหนๆผมต้องเดินทางอยู่แล้วเดี๋ยวผมทดสอบแล้วก็มาบอก feeling การขับขี่ให้ฟังนะครับมาบอกความคุ้มค่าให้ฟังเพื่อใครสนใจก็ซื้อก็เท่านั้นเอง สิบโมงครึ่งสตาร์ท ผมลองเซตศูนย์ดูนะครับเพื่อจับว่าเอ่ออัตราการกินน้ำมันมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน รุ่นนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวามือใช้งานง่ายเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเชฟรุ่นก่อนๆเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะอยู่ซ้ายนะ แต่รุ่นนี้อยู่ขวาใช้งานง่ายอีก
วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับ ขับรถคันนี้ขึ้นไปส่งให้พี่ตั้มพี่ชัยที่น่ารักที่กรุงเทพ ก็เลยถือโอกาสจับมารีวิวให้ทุกคนเลยเผื่อใครสนใจรถครอบครัวแนวสมบุกสมบันนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลย
ตอนนี้เราก็วิ่งมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระยะทางจากสุราษฎร์ไปกรุงเทพโดยปกติที่ผมขับนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวผมจะพักเบรกนะครับ ออกจากสุราษฎร์มา สิบโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ บ่ายสองสิบนาที เดี๋ยว เราขับ สี่ ชั่วโมง เราก็จะพักนะครับ ก็น่าจะได้ครึ่งทางพอดี ถึงกรุงเทพก็น่าจะใช้เวลาสัก แปด หรือ เก้า ชั่วโมงประมาณนี้ สำหรับความรู้สึกที่ขับ Trailblazer นะครับ อันดับแรกเลยเรื่องทัศนวิสัยดีด้วยความที่เป็นรถสูงครับ การมองเนี่ยง่าย ข้างหน้ามีอะไรหล่นอยู่ มีรถกี่คันเนี่ย อันนี้มองสะดวกสบายไปหมดเลยนะครับ อันดับที่สองคือเรื่องของอัตราเร่งเลิศเวลาจะกดแซงทีนะครับเหยียบปุ๊บเนี่ยพุ่งปี๊ดแซงพ้นได้แบบชิวๆเบาๆเหมือนขี่เมฆไปเลยฟู่เลยนะครับสำหรับข้อเสียแล้วกัน ข้อเสียสำหรับผมนะ เวลาเบรกเนี่ยอาจจะต้องออกน้ำหนักที่ส้น ส้นเท้านะครับ ออกน้ำหนักที่ส้นเท้าเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ มันเบรกอยู่นะ ไม่ใช่ไม่อยู่ แต่เวลาเหยียบเบรกใช้น้ำหนัก ในการกดเบรกเยอะนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเทียบกับพวกรถตลาดทั่วๆไปพวกโตโยต้าอีซูซุอะไรพวกนี้พวกนั้นการเบรกเนี่ยมันอาจจะจึกจึกมากกว่า คือแบบแตะแล้วแล้วแบบเบรกหัวทิ่มหน่อยนะครับ แต่สำหรับ Trailblazer เนี่ยก็คือต้องกดน้ำหนักที่ขาลงไปค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งในการเบรกนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียสำหรับคนที่ไม่คุ้นนะ เออ ก็อาจจะแบบตกใจตกใจนิดนึง แต่ว่าถ้าปรับตัวเข้ากับรถสักนิดนึง ขับมันสักช่วงระยะเวลาหนึ่งจะชินแล้ว ชินแล้วเราจะรู้แล้วว่า เอ้ยเหยียบเบรกแรงๆได้อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนช่วงล่างการเกาะถนนถือว่าโอเคเลย เข้าโค้งในระดับความเร็วร้อยขึ้นเนี่ย ถือว่าเกาะติดโค้งได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นช่วงล่างของรถ พี พี วี ที่ดีพอสมควรเลยแหละ ในลำดับต้นๆเลยแหละ การจิกเกาะโค้งเนี่ยถือว่าใช้ได้ ไม่มีอาการโยนตัวหรือล่อนอะไรพวกนี้เลยนะครับ อ่ะ ไปกันต่อ รุ่นนี้ที่วางของก็เยอะดีนะครับ อ่ะดูดูให้เต็มตานะครับ ตัวนี้ก็วางได้ ตัวนี้ก็วางได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นที่วางแก้วน้ำฮันแน่ซ่อนไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยวางตรงนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็มีนะที่วางแก้ว นี่นี่นี่ นี่ ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บโป๊ะเป๊ะ นี่ นี่วางขวดได้อีก นี่ วางลูกเหรียญได้อีก เออที่วางแก้วน้ำที่วางของต่างๆ เยอะ พร้อมใช้จริงๆ นะ โอเคเก็บแว่นตาก็ได้ ขึ้นลงรถนี่เหนียวเหนียวนี้ด้วยเราเนี่ยมีที่เหนียวให้ด้วย แจ่ม ได้ได้อยู่ เอ้ยมีตรงนี้อีกหน่อย ให้ดูไม่ครบอ้ายามีด้วย ลิปสติกใครมาทาปากเราดีไหมเนาะอย่าเลย แบบ เอ ยู เอส ยู เอส บี อยู่ในที่พักแขนกลาง แล้วตอนนี้มี power outlet ให้สองจุด มีระบบช่วยในการลงเขาโอ้ ออปชั่นเยอะ
ภาพรวมของการขับขี่ในวันนี้นะครับ ตลอดเส้นทางก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ เพราะเป็นรถที่ขับทางไกลแล้วรู้สึกสบายไม่เมื่อยล้านะครับ เวลามองทัศนวิสัยก็ดีนะครับ อัตราเร่งก็โอเค การเกาะถนนการเข้าโค้งต่างๆ ก็อยู่ในระดับที่พอใจเลยแหละ คือขับแล้วไม่รู้สึกว่าเหนื่อยต้องไปควบคุมรถอะไรเยอะ และในที่สุดช่วงเย็นเราก็เข้าเขต สมุทรสงครามนะครับ ก็วิ่งเส้นพระรามสอง แล้วก็ไปขึ้นวงแหวนนะครับ บางนาบางปะอินมุ่งหน้าเพื่อจะไปลงบางนา ก็เก็บภาพสวยๆระหว่างทางมาฝากทุกคนนะครับ ที่อุตส่าห์ชมรีวิวนี้จนใกล้จะจบแล้ว ก็พยายามเก็บบรรยากาศข้างทางระหว่างทาง ที่มันสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมด้วยนะครับ เพื่อความเพลิดเพลิน แต่สำหรับเรื่องรถใครชอบก็ลองดูนะครับ คันนี้พี่ตั้มก็ขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอง กรุงเทพก็ยังเป็นกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ พระอาทิตย์อัสดงถึงจะสวยงามแค่ไหน แต่รถก็ยังคงติด
อ่าถึงแล้วครับเต็นท์พี่ชายที่น่ารักของเรา เดี๋ยวรถไปจอดด้านหลังกัน นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้จับโดยตัวรถนะครับ หกร้อยห้าสิบจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ ความเร็วเฉลี่ย แปดสิบหก นะครับ มาเจอรถติดตอนหลังๆนี่แหละติดติดนะครับ โอเค จัดไป เดี๋ยวขอถอยจอดก่อนแหมมีกล้องมองถอยด้วย แจ่มโบ๊ะมีกล้องช่วยถอยด้วย ถอยจอดสักนิด อ่าได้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 มีคนมาเปิดประตูให้แล้ว โอเค เดี๋ยวนะครับ การเดินทางวันนี้ด้วย Chevrolet Trailblazer ผมถือว่าเป็นรถที่ขับขี่สบาย ต้องบอกว่าสบายเพราะว่าสูงทัศนวิสัยดีนะครับ ช่วงล่างการเกาะถนนดี อัตราเร่งดี ก็มีอย่างเดียวก็คือเรื่องเบรก ซึ่งเป็น nature ของรถรุ่นนี้เลย เบรกอาจจะต้องใช้แรงเหยียบเยอะนิดนึง แต่ว่าระบบเบรกไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับ คือมันเป็นปกติตามลักษณะนิสัยของรถรุ่นนี้อยู่แล้ว โดยรวม ในราคาระดับราคาที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าเอาได้ ยังไงก็ประหยัดกว่ารถตลาด สองสาม แสนขึ้นไป แน่นอน ลองดูนะ ใครสนใจลองทักมา เดี๋ยวให้คุยกับ พี่ชายผมโดยตรงเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่รถผม นี่แต่รถผมนี่คันนี้ รถผมคันนี้ เออ คันนี้ที่ผมมาเอา ที่ผมมาเอาจากกรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะลงไปสุราษฎร์ ใครสนใจ เอ็ม จี สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปักหมุดไว้เลย เดี๋ยวคันนี้มาเล่าให้ฟัง ไปแล้ว วันนี้ค่ำเลย หาอะไรกินดีกว่า ไป
รอพบกับรีวิวคันนี้เป็นคิวต่อไปได้เลยจ้า